ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาววรรณิศา จิตเจริญ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านป่าเป้า ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ปัจจุบัน อายุ 31 ปี อายุราชการ 1 ปี 6 เดือน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จบจากโรงเรียนพญามณฑาตุราชศรีพิจิตร ระดับมัธยมศึกษา จบจากโรงเรียนโนนคอวิทยา และระดับอุดมศึกษา จบจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย การปฏิบัติงานด้านการสอน สอนในระดับปฐมวัย ซึ่งมีกิจกรรม 6 กิจกรรมหลักดังนี้ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ 3. กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ 4. กิจกรรมเล่นตามมุม 5. กิจกรรมกลางแจ้ง และ 6. กิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย รับผิดชอบ ครูประจำชั้น ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ครูเวรประจำวันตามที่ได้รับมอบหมาย งานบริหารด้านงบประมาณในตำแหน่งหัวหน้าพัสดุ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เช่น งานปฏิคม งานอนามัยเป็นต้นค่ะ องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าใช้คำพูดที่เหมาะสมกับผู้เรียน แต่งกายเรียบร้อย แสดงกิริยาท่าทาง เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลทั่วไปค่ะ ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อชาติ เคารพกฎหมาย และกฎระเบียบของสังคม คุมแถวนักเรียน ทำกิจกรรมหน้าเสาธง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ รักษาวินัย ที่เป็นข้อห้าม และข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น หรือชุมชน เช่น วันลอยกระทง วันมาฆบูชาค่ะ ข้าพเจ้าเต็มใจให้บริการผู้ที่มาติดต่อราชการ หรือผู้ปกครอง ช่วยเหลือผู้เรียน งานโรงเรียน และผู้ร่วมงาน มีจิตอาสา ร่วมมือกับชุมชน และองค์กรต่างๆ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้าร่วมอบรม ประชุมต่างๆ เพื่อพัฒนาทางด้านความรู้ ความก้าวหน้าทางวิชาชีพ จัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ศึกษาค้นคว้า เทคนิคการสอนสมัยใหม่อยู่เสมอ และนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย ช่วยเหลือส่วนรวมอยู่เสมอ และให้ความรัก ความเมตตา ความเอาใจใส่ ด้วยความเสมอภาคแก่นักเรียน 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ข้าพเจ้า
ทำความเข้าใจหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีเหตุผลในการวางแผนการออมเงิน และนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่น การนำอุปกรณ์ที่ใช้แล้วมาใช้ซ้ำ 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้า ปฏิบัติงานสอนด้วยความเต็มใจ จัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความรัก ความเมตตาต่อศิษย์ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมงาน เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ร่วมกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพครู ประพฤติตนเหมาะสม รัก และซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดทำแผนการสอนให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 มีวิธีการสอนที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และลงมือปฏิบัติจริง 2. การบริหารการจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนโดยสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม จัดสภาพแวดล้อม และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยการสังเกตพฤติกรรมนักเรียน และให้คำแนะนำนักเรียน ช่วยเหลือแก้ปัญหา ให้แก่ผู้เรียนที่มีปัญหา 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาหาความรู้ต่างๆอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมประชุมอบรมสัมมนา ทั้งที่หน่วยงานจัด และการอบรมผ่านระบบออนไลน์ทุกครั้งเมื่อมีโอกาส และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แก้ไขปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และผู้ร่วมวิชาชีพ 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนและหน่วยงาน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประสบการณ์กับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ เป็นมิตรกับเพื่อนร่วมงาน มีความสามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเดียวกันอย่างมีประสิทธิภาพ 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียน เช่นงานด้านอนามัย งานด้านปฏิคม และงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย 6. ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าจัดทำสื่อแคนวาประกอบการสอน ใช้เทคโนโลยีประกอบการสอน รางวัลที่ภาคภูมิใจ ข้าพเจ้าได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 สาขาการศึกษาปฐมวัย การประกวดสื่อนวัตกรรมด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ รายการคีตะมวยไทย ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 รางวัลเหรียญทอง รายการเพลงคุณธรรม ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 ขอขอบคุณ ท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม การนำเสนอการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบคุณค่ะ